สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ความสว่างจั๊วะ <laughs> มันจะสว่างอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โหเป็นไฟที่ สว่างจริง อ่ะเดี๋ยวกลับมาที่เนื้อหาของคลิปนี้ดีกว่านะครับวันนี้ก็มาอยู่ใน 99 คืนในป่านะฮะไม่ได้เล่นนานมากๆแต่ว่าในคลิปนี้กลับมาเล่นกันหน่อยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี <laughs> ก็เลยส่งผลให้วันนี้จะมาท้าทายตัวเองหน่อยครับ คือใน 99 คืนเนี่ยสิ่งสำคัญก็คงมีไม่กี่อย่างหรอกเนาะที่จะทำให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดไปได้แต่ถ้าสิ่งนี้มันอาจจะไม่ได้หายไปหรอกแต่แค่มันอยู่เพียงเลเวล1เท่านั้นชีวิตจะลำบากมากขึ้นหรือเปล่าในการเอาชีวิตรอดนะฮะ มันก็เลยส่งผลมาสู่คลิปนี้ครับก็คือขวานนั่นเองขวานตัดไม้นี่แหละผมจะลองจบเกมดูโดยการมีเพียงแค่ขวานเลเวล1เท่านั้นจบเกมเลยฮะมาดูซิว่าชีวิตจะลำบากมากขนาดไหน คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนขวานเป็นสิ่งที่อัปเกรดไม่ได้ยากนะครับอัปเกรดได้ง่ายมากๆแล้วก็เป็นสิ่งแรกๆเลยที่หลายๆคนมักจะอัปเกรดกันเพราะว่ามันจำเป็นฮะในช่วงแรกในการ craft โต๊ะ craft อัปเกรดโต๊ะ craft ของนู่นนี่นั่นเนี่ยไม้เป็นสิ่งจำเป็นมากๆขวานมันก็เลยต้องอัปเกรดให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าขวานเลเวล1ล่ะชีวิตจะโคตรลำบากหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปดูกัน มาไหมขวานนี่เลยนะครับผมจะใช้ขวานนี้ตั้งแต่ตอนนี้ยันจบเกมฮะ มาไหม อันนี้ผมก็เลือกคลาสเอเลี่ยนมาเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็ตัดไปฮะตัดไปดูสิครับ ความช้าโอ้โห โอ้โหกว่าจะ โอ้โห ก็เอาเป็นว่าคือถ้าคงหวาน <laughs> คือถ้าคงขวานเลเวล1ไว้เนี่ยสิ่งที่ตัดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับต้นไม้ใหญ่อันนี้ตัดไม่ได้แน่นอนแต่ได้แค่ต้นเล็กแล้วก็ใช้เวลาที่นานมากๆอ่ะในช่วงแรกตรงนี้ก็ต้องตัดต้นไม้เก็บไปทำของเชื้อเพลิงอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ เอาไม้มาใส่ไว้ตรงนี้ปึ๊บปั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 ๊บโอเค ถ่านอยู่ไหนนะแป๊บหนึ่ง ถ่านโอเคอยู่นี่อยู่นี่นี่เอาไปใส่เลยจะได้เยอะๆนะครับปราบโอ้ไม่อัปเกรดด้วย อีกสักต้นแล้วกันอีกสักต้นแล้วกัน คลิปนี้เล่นชิวๆนะฮะสาเหตุก็คือผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วด้วย <laughs> แต่ว่าเทคนิคอะไรด้วยนี่นั่นก็ยังพอจำได้อยู่เล่นไม่ยาก ใส่ไป ใส่เข้าไป เฮ้นี่ฮะเลเวล3แล้ว ไม่ยากครับอย่างที่บอกนะฮะเป้าหมายแค่เอาชีวิตรอดไปยันจบเกมก็คือผ่านคืนที่99นั่นเอง easy easy โอ้เดี๋ยวนะ โอ้พื้นที่หิมะกลับมาแล้วเหรอเนี่ยกลับมาตอนไหนดิ <laughs> อย่างที่บอกผมไม่ได้เล่นนานมากๆโอ้โหไม่อยากจะรู้ ยิงหมาป่าเลยฮะ เอาหนังมาโอเคโอ้โหโชคดีมากเก็บมาเก็บมา มีของกินมีหนังหมาป่าต่อไปก็ขากระต่ายขากระต่ายใช่ต้องเก็บขากระต่ายมาก่อนเพื่อที่จะไปอัปเกรดถุงหน่อยนะฮะ โอ้ดวงดีจัด โอ้โหดวงดีมาก ได้เร็วสุดๆถือว่าดีถือว่าดี วางไป ก็คือคืนหน้า trader ก็น่าจะมา เอาละจุดมุ่งหมายของผมในตอนนี้จริงๆก็อยู่ประคองแคมป์แล้วก็เอาตัวรอดก็ได้นะแต่ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวคลิปมันจะดูน่าเบื่อเกินไปเอาเป็นว่ามันต้องมีเป้าหมายรองด้วยครับก่อนที่จะจบนะก็คือเข้ามาที่โต๊ะ craft กันหน่อยแล้วกัน สิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยก็คือการอัปเกรดโต๊ะ craft ตรงนี้ให้เป็นเลเวล4ให้ได้แล้วก็ craft อะไรนะ ที่ผลิตเชื้อเพลิงอัตโนมัติใช่ต้อง craft สิ่งนั้นให้ได้ครับอันนี้ก็คือจุดมุ่งหมายที่ต้องทำให้ได้ก่อนที่จะจบเกมนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้ไหม เอาแค่นี้พอครับ <laughs> มากไปเดี๋ยวทำไม่ทันเพราะผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าขวานเลเวล1เนี่ยมันจะส่งผลมากขนาดไหนแต่สุดท้ายมันส่งผลอยู่แล้วแหละนะฮะไม่มากก็น้อยแต่ส่งผลแน่นอนเพราะตัดโคตรนานเลยครับ <laughs> โอเค มาแล้ว trader เอานี่มาโอเค ขอ กระเป๋าหน่อยนะกระเป๋ามาปึ๊บ ได้มาแล้ว1ได้ที่เก็บเพิ่มโอเคต่อไปก็ อันต่อไป จริงๆตรงเนี้ยมันต้องเลือกขวานะฮะแต่ผมไม่สามารถเลือกได้ก็ spear มา spear อย่างน้อยก็น่าจะได้ใช้หน่อย แล้วก็วันที่2แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปหาเหล็กวัตถุดิบอะไรนู่นนี่นั่นในการ craft item กันหน่อยดีกว่าแล้วก็ craft โต๊ะ craft ด้วย โอ้ไม่นะ ขวาน เอ้ยต้องทิ้งนะฮะเก็บไม่ได้ต้องทำใจต้องทำใจเราเลือกมาแบบนี้แล้วฮะ เอาละไหนๆก็แวะตรงนี้มาแล้วเดี๋ยว ช่วยเด็กเลยแล้วกันเนาะจะได้ เร่งวันไปด้วย โอเค ปึ๊บเข้าไปปึ๊บปึ๊บเด็กน้อยคนแรกนะครับปลอดภัยแล้วฮะปึ๊บหีบมาหีบมา อย่าเป็นขวานนะเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขวาน โอ้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้มีเสียงเพลงด้วย ไม่คุ้นเลยฮะ ช่วยเด็กได้แล้วมีเสียงเพลงด้วยนะครับ ไม่คุ้นจริงอะนะ แต่ก็ถือว่าแปลกใหม่ดิ หรือมันอาจจะมีมานานแล้วก็ได้ แค่ไม่เคยสังเกต จะมืดแล้วจะมืดแล้ว อีกสักนิดนึงสักนิดนึง โอเคไปไปไป กลับ มาไหม คืนที่2นี้ได้เด็กด้วยนะครับวางลงไปวางลงไป โอเคเอาพวกนี้ไปเป็นเชื้อเพลิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยงามครับ กินอาหารหน่อยปึ๊บปึ๊บ โอ้ขึ้นมาแค่นิดเดียว อ่ะตรงนี้มีไม้9นะครับเศษเหล็ก12ขอดูหน่อยซิผมคราฟอะไรได้บ้าง เอาโต๊ะคราฟมาก่อนป่ะ โต๊ะคราฟอ๋อแล้วก็มีเตียงด้วยนะครับเดี๋ยวเตียงต้องทำด้วย อ่ะ ครับสิ่งที่จำเป็นก่อนก็มีแผนที่นะครับแล้วก็เข็มทิศแล้วก็เอาเข็มทิศอยู่นี่เข็มทิศแล้วก็ที่บอกเวลา ครับมาเลยปึ๊บ ปั๊บ พอดีฮะ ครับได้หมด วางไปตามสูตรเดิมนี่ โอเค ตอนนี้เราได้สิ่งที่จำเป็นแล้วนะครับทั้ง3อย่างตอนเริ่มต่อไปก็ขอดูหน่อยซิสิ่งที่เราต้องทำก็ต้องคราฟโต๊ะคราฟไปให้ถึงเลเวล4นะครับเพื่อที่จะ คราฟ ที่ผลิตเชื้อเพลิงอัตโนมัติได้ อ่ะขอดูไม้หน่อยสิต้องใช้ไม้15นะครับ15แล้วก็30เป็น45โอเคต้องใช้ไม้45นะ แล้วก็เตียงขอดูเตียงหน่อยเตียงต้องใช้อีก2065ใช่ไหม65โอเค ทั้งวันนี้ ตัดต้นไม้ดีกว่าโดยการใช้ขวานเลเวล1ตัดเข้าไป โอ้โหนานมาก เนี่ยคือผมได้ขวานเลเวล2ตั้งนานแล้วนะแต่ต้องจำใจใช้เลเวล1ไปก่อน <laughs> นานๆไปฮะ ในส่วนของตรงนี้ก็ตัดไปอยากได้เตียงอยากได้เตียง โอเค ตรงนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะน่าจะครบแล้วไปดู ว่าแต่อินฟอร์นี่คืออะไรเอ่ยโอเคปลอดภัย ใส่เข้าไป เรียบร้อยไหมเรียบร้อยแล้วครับ ได้แล้วเอาเตียงมาเตียงแล้วก็ อันนี้ได้ปุ๊บ ต่อไปก็ โต๊ะครับเลเวล4ต้อง โอ้ ต้องมีเจมสีแดง2ผมได้มา1ต้องรอมาบุกอีกคืนหนึ่ง แล้วก็เหล็กยังขาดอยู่แต่ไม่เป็นไรเหล็กนี่ง่ายๆงั้นตอนนี้ไม้ครบแล้วครับ เตรียมอีกอันนึงเลยปึ๊บโอเคเร่งฮะเร่งเวลา วางไป ปึ๊บปึ๊บ วางไป โอเค ตอนนี้ผมน่าจะเจอเด็กคนที่2ได้แล้วมั้งขอเช็คดูก่อน 800กว่าเมตร ตรงฝั่งนู้นเวลา ยังพออยู่ไปไปไป ตอนนี้ต้องเร่งวันแล้วฮะ คือไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวเล่นนาน <laughs> เดี๋ยวเล่นนานแค่นี้เลยถ้าเร่งวันได้มันก็จะดีเพราะว่าตอนนี้จากที่คำนวณน่า จะคราฟได้นะไม่ยากใช่ตอนนี้ก็เร่งวันเลย โอ้แล้วก็ดวงดีมากเจอตรงนี้ฮะ อุ้ย อยู่ใกล้ๆเกือบไปแล้ว เอาละ เจอที่ตีเหล็กตรงนี้นะครับแต่น่าจะไม่ได้ใช้ใช่ไม่น่าจะได้ใช้เพราะว่าขวานผมเนี่ยน่าจะตัดไม่ได้ครับ <laughs> ตัดไม่ได้ แล้วก็เจอแล้ว ทำเด็ก เดี๋ยว โอ้ ต้องไปอัพแคมป์ไฟเพิ่มก่อน ไม่พอ ตันนะฮะ ไปตอนนี้ภารกิจก็คืออัพแคมป์ไฟครับน่าจะต้องเป็นเลเวล4ขอเช็คดูหน่อยซิอ๋อตอนนี้เลเวล4แล้วต้องการเลเวล5ได้เลยไม่ใช่ปัญหาแต่ขอเวลาก่อนดูท่าจะนาน จริงๆก็ไม่นานหรอกออกไปสำรวจก็ได้ไม่ยาก โอ้เตียงผมได้แล้วดิอีกอันหนึ่ง งั้นกว่าจะรอเจม ก็เดี๋ยวนะ เอ้านกฮูกตื่นไม่เป็นไรเราไม่เกี่ยว ครับเตียงดีๆขึ้นมาก่อนนะครับตอนนี้มีเตียง3และถือว่าโอเคมากๆนะครับเวลาตอนนี้ก็น่าจะไปได้เร็วมากๆถือว่ามาได้ดีมาได้ดี เอาเป็นว่าตอนนี้ต้องคราฟไม่ต้องไปเก็บเศษเหล็กแล้วก็ไปช่วยเด็กมาให้ได้แต่ก่อนอื่นก็ต้องทำแคมป์ไฟด้วยนั่นเอง วางแผนไว้แบบนี้ก่อน What ตกมาได้ไงเนี่ย ขอไปเช็คดูแป๊บต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆนี่ไงมันตกไปจริงๆโอ้โห บั๊กอะเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะจะได้ไม่ต้องขึ้นมาแต่ก็ขึ้นไปแล้ว ถือว่าไปเก็บเศษเหล็กด้วยคิดในแง่ดี โอ้ยขวานนี่แล้วเกือบเก็บแล้วนะฮะตะกี้นี้เกือบเก็บแล้วแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย What ไม่เคยเห็น แต่ว่าเจอ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีชื่อเรียกอยู่อะ เฮ้ยผมลืมจริงอะเนี่ย อะไรนะ เฮ้ยผมลืมจริง สตองโฮใช่ไหม อันนี้ผมไม่ได้มุกนะครับผมลืมจริงๆ <laughs> แต่ว่าถือว่าเจอแล้วแต่สุดท้ายผมก็คงไม่ได้ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขวานนะใช่ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปแต่อาจจะเข้าไปเก็บอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเพชรอะไรพวกนี้ถ้ามีเวลานะเดี๋ยวอาจจะไป เดี๋ยว What ฝนมันแบ่งโซนตกอะเนี่ย เอ้ย อัปเดตอะไรเดี๋ย นี่ฮะทุกคนมันแบ่งฝนตกจริงๆนะครับ โอ้โห เพิ่งเคยพบเคยเจอ แล้วแคมป์ผมนี่โดนผลกระทบไหมเนี่ย ก็ไม่โดนด้วยครับ โอ้โห ไม่เคยพบเคยเจอจริงๆแบ่งโซนตกถือว่าแปลกใหม่ดีนะฮะ แปลกใหม่ดี เจอแต่เรื่องแปลกๆนะฮะ ตั้งแต่กลับมาเนี่ย ถือว่าเซอร์ไพรส์ใช้ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงพยายามอัพแคมป์อยู่นะ แคมป์ไฟให้เป็นเลเวล5รออีกแป๊บหนึ่งใกล้แล้ว คิดว่างั้นนะ โอเค จะมีพวกลัทธิมาบุกในคืนนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ 23 แล้ว ยังอยู่ในเส้นทางฮะ ตอนนี้ เพราะว่าแคมป์ยังคงเป็นเลเวล4อยู่ แล้วฝนจะตกด้วย ไปหาเชื้อเพลิงก่อน รีบรีบเลย ไม่ดีไม่ดีฮะ แบบนี้ แต่ว่าก็ใกล้แล้วฮะ ใกล้แล้ว ไม่นานมาก ขอทำให้เป็นเลเวล5ก่อน โอเค ก็หวังว่าที่ผมไปหามาในตอนนี้น่าจะพอนะ เพราะว่าต้องรีบกลับมาแล้ว วางไป วางไป ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน โอเค เอาเชื้อเพลิงออกมา น่าจะอัปเกรดได้ละมั้ง คิดว่า ปั๊บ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 โอ้โห แค่นิดเดียว ผ่านคืนนี้ไปให้ได้ก่อน นะฮะ เจ้าพวกลัทธินี่ก็เป็นเชื้อเพลิงได้อยู่ อาจจะไม่มาก แต่ก็เป็น โอเค มา เชื้อเพลิง เชื้อเพลิง แล้วก็ได้เจมสีแดงครบแล้วนะฮะ ปั๊บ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  ไม่พอครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังไม่ถือว่าน่ากลัวอะไรขนาดนั้น ใส่เจมเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ นี่ฮะโหผมฟาร์มไว้อย่างเยอะมากๆ ทั้งเศษเหล็กแล้วก็ไม้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ โต๊ะคราฟเลเวล4 ขั้นตอนต่อไปก็คือนี่ฮะ สิ่งที่ต้องทำที่ปั๊มเชื้อเพลิงนั่นเอง ต้องใช้เหล็ก 35 อันนี้ครบครับ ไม้ก็เรียบร้อยขาดแค่ gem โอ้ easy ฮะ นึกว่าจะยาก แต่ว่า ถ้าพูดถึงเตียง เตียงผม craft ไปแล้ว 3 ก็ขาดอันนี้ หา gem เพิ่มอีก 2 ในปราสาท ไม่สิ stronghold นะครับ ถ้าผมไม่ได้เรียกชื่อผิดนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย เผื่อได้ gem มาครบเลย แต่ว่าขอเชื้อเพลิงเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ จะได้ไปช่วยเด็กนะ โอเค เรียบร้อย ใส่ไปให้หมดเลย โอ้ เลเวล5นะครับ เดี๋ยวทำอะไรดีนะ ตอนนี้ก็ยังไปช่วยเด็กไม่ได้ ไม่เป็นไร รอตอนเช้าค่อยไปช่วยครับ หลังจากไปช่วยแล้วเดี๋ยวก็เข้า stronghold ไปจัดการพวกลัทธิในนั้นกัน โอเค ไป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  เด็กคนที่2นะครับอันนี้ เรียบร้อย โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เปิดหีบนี้ดูซิว่าจะได้อะไร ขอถุงใหม่ ถุงใหม่ได้ไหม สวยครับได้ seed bag เฮ้ย box seed ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ ข้างนอกนี้มีอันนึงเปิดมา ขอถุง กระสอบ เอามา ได้ไหม เอามา ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ใช้ก็ตามนะอันนี้ <laughs> คือไม่ค่อยได้ใช้เลยจริงๆบูปินอันเนี้ยมันไม่ค่อยจำเป็นอะ ไปตอนนี้ช่วยเด็กได้อีกคนหนึ่งแล้ว จริงๆผมยืน FK เลยก็ได้นะเพราะว่าหลังจากนี้มันก็น่าจะสรุปวันได้เร็วมากยิ่งขึ้นใช่ อ๋อเดี๋ยวต้องเข้า Stronghold ต้องเข้าที่นั่นก่อนไปเอาเจมสีแดง ผมจำไม่ได้ไงว่ามันได้ที2อันเลยไหมหรืออันเดียว แต่ก็ถือว่าได้ครับเดี๋ยวไปเอาหน่อยไม่ได้เสียหายเนาะ ปึ๊บ โอเคขอมาคำนวณนิดนึงนะคือผมจะคราฟที่ฟาร์มเชื้อเพลิงแล้วก็เตียงเตียงนี่ใช้เหล็ก60ผมยังขาดเหล็กอีกนิดหน่อยเดี๋ยวไปหาใน Stronghold ได้แล้วก็ในส่วนของไม้ไม้ก็อีกแค่นิดเดียวครับเอาเป็นว่าเรื่องพวกนี้ไม่ได้ยากเท่าไหร่อยู่ที่ gem ใช่อยู่ที่ gem แล้วตอนนี้ โอเคมาดูขวานกันหน่อยนะครับนี่ขวานยังคงเป็นเลเวล1อยู่ เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเลยขนาดนั้นหรอกเราใช้เทคนิคแบบนี้ก็ได้ครับนี่เห็นไหมปลูกต้นไม้ใกล้ๆกันแล้วเราก็ทำการตัดมันก็จะตัดแบบพร้อมกันได้นะฮะถือว่าเร็วมากเทคนิคนี้แต่มันจะเร็วกว่าถ้าใช้ขวานที่ดีกว่า เด็กคนที่3 993หรอ ถ้าเด็กคนที่2อยู่ตรงนี้ ก็น่าจะเจอได้มั้ง หรือมันอาจจะแบบปิ่มๆเลยก็ได้มั้ง เดี๋ยวลองไปดูหน่อยก็ได้ คือถ้าช่วยได้เลยเนี่ยวันมันก็จะเพิ่มเร็วขึ้น เดี๋ยวไป Stronghold ก่อนทีละอย่างทีละอย่างไม่ต้องรีบฮะ โอเคตอนนี้เข้ามาแล้วก็อยู่ฟาร์มได้นะครับสบายๆปึ๊บโอเค เดี๋ยวขอนั่งฟาร์มตรงนี้ก่อน เอาจริงคือมันดีมากๆนะที่ทุกวันนี้มันยังใช้เทคนิคนี้ในการจัดการพวกลัทธิในนี้ได้อะโดยการยื่นปืนออกไปด้านนอกแล้วก็ยิงจากอีกฝั่ง <laughs> ดีมากน่าจะเป็นวิธีหลักในการทำงานแล้ว โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้2อันเลยครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมไปเคลียร์พวกลัทธิมาแล้วดิที่มันมาบุกแคมป์นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสามารถ craft ได้แล้วเดี๋ยวกลับไป craft กันแต่ว่าขอลองเปิดหีบนี้หน่อยสิจะได้อะไรเอ่ย ขอดีๆ โอ้ เอาไว้ตรงนี้แหละ <laughs> เอาไว้ตรงนี้แหละกลับแคมป์ดีกว่า อุ้ยเดี๋ยวนะ มีหมวกด้วย ว้ามีหมวกซะด้วยอย่างเฟี้ยวนะครับแต่วิ่งแล้ว ใส่เข้าไป เอานี้ออกโอเค ไม้น่าจะไม่พอนะตัดเพิ่มมาอีกนิดนึง เอาจริงนะทุกคนขวานเลเวล1ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะมันไม่ได้ตึงเครียดขนาดนั้นถ้ารู้วิธีเล่นใช่ถ้ารู้วิธีรู้เทคนิคอะไรพวกนี้ทุกอย่างมันก็ easy อยู่แล้วฮะไม่ได้ยากเพียงแค่ใช้เวลาเพิ่มกว่าที่ควรจะเป็นอันนี้น่าใช่ เอามา โคตรเยอะเลยครับ <laughs> ไม่รู้จะเยอะไปไหนเอาอันนี้มาแล้วก็เตียงสวยงามครับ ได้แล้ว อันนี้ก็มันหันไปตรง แบบนี้เนาะก็ ปั๊บ สวยงามครับ ก็หวังว่ามันจะลงมาแบบเท่ๆนะต่อไปก็เตียงอันนี้ก็วางไปมั่วๆเลย โอ้ได้เตียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมจะคราฟเพิ่ม ก็ต้องไปเบนห้า ก็ไม่มีเตียงแล้ว เอาเป็นว่าตอนนี้เตียงผมคราฟครบแล้ว สิ่งที่จะเพิ่มวันได้ก็คือเด็กในตอนนี้นะก็คือเด็กแหละถ้าอยากจะจบให้เร็วก็ต้องไปหาเด็กมาเพิ่มนะครับตอนนี้น่าจะยังมีเวลาอยู่มั้ง ขอดูนี้หน่อยสิอันนี้คราฟได้ไหม โอ้ได้พอดีเลยเอามาจะได้ลองรีบวิ่งไปดูหน่อย เตรียม ปึ๊บเอาผมวางพี่ฝั่ง <laughs> ไม่เป็นไร ไปบูธวิ่งไปเลยฮะดูซิว่าช่วยได้เลยไหมถ้าช่วยได้เลยก็เดี๋ยวช่วยเลย โอเคได้เลยครับได้เลยได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ใกล้มืดแล้ว มีต้นไม้ตรงนี้โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมแคมป์หรือว่ามีต้นไม้ใกล้ๆไหม ต้นไม้ฝั่งนู้น ต้นไม้ต้นนี้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเค แคมป์ต้นไม้ครับจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับบ่อยๆ โอเคสวยงามครับแล้วก็ ยิงฟรีๆฮะ นี่ สบายละ <laughs> เดี๋ยวช่วยเด็กคนนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้การคราฟอะไรนู่นนี่นั่นก็เรียบร้อยแล้ว โอเคมา เอากุญแจ โอ้ตกใจ <laughs> นึกว่ากุญแจหาย โอ้โห คือมันหายแหละหายไปไหนไม่รู้ มาครับเด็กคนที่3เรียบร้อยนะอ่ะดูหีบนี้หน่อยสิ ว่าจะโชคดีได้กระสอบไหม ขอเถอะกระสอบถุงเอามา สวยครับ ขอบคุณมากๆได้แล้ว ตอนนี้ก็ถุงเป็น2ดาวขวานยังไม่มีดาวนะฮะก็เป็นเลเวล1 ขอมาเก็บด้านนอกนิดนึงนะไหนๆก็มาแล้ว คือตอนนี้สามารถ AFK ได้เลยไม่ต้องอะไรมากมาย จริงๆก็ยังเหลือเด็กอีกคนแต่ว่ามันต้องอัพแคมป์ไฟให้เป็นเลเวลสุดท้ายไง ซึ่งไม่น่าจะได้นะฮะ ไม่สิคือมันได้แหละแต่ว่าผมประเมินแล้วน่าจะจบเกมก่อน คือมันเร่งได้แหละนะฮะไปหาเชื้อเพลิงจากด้านนอกก็ได้แต่ว่าผมจะยืน FK แล้ว <laughs> ไม่ได้มีอะไรเลยจะยืน FK แล้วแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวขึ้นวันใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน1วันเนี่ยไม่สิใน1คืนมันจะผ่านไปกี่วันก็เดี๋ยวรอดูตอนนั้นแล้วกันนะฮะ โอเคตอนนี้ขึ้นวันที่59นะครับดูซิว่าจะเพิ่มอีกกี่วันนะเพิ่มอีก8ครับ โอ้โห อันนี้ก็ขึ้นเป็นที่วันที่66โอเคถือว่าเร็วถือว่าเร็วถ้าผมไปช่วยเด็กอีกคนนึงก็เพิ่มอีก1วันนะฮะ แต่มันก็ไม่น่าจะได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นแหละถ้าไปช่วยนะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ รู้สึกว่างแฮะ รู้สึกว่าง จริงๆทันนะ ถ้า craft โต๊ะ craft เลเวล5เนี่ยใช่จริงๆทัน เดี๋ยวเอาเลยก็ได้ เพราะว่าต้องใช้ gem สีเขียวด้วยไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวไปทำเลยแล้วกัน <laughs> คือมันมีเวลาเหลือเยอะทำเลยทำเลยไหนๆก็ craft โต๊ะ craft ขนาดนั้นแหละก็เอาเวลสุดท้ายไปเลยนะฮะ ว้า7 นาที <laughs> เห็นเวลามันผ่านมาอย่างเยอะแล้วไงเลยไม่ได้คำนวณเท่าไหร่ อ่ะก็รอดูว่าจะทันไหม รอประมาณ7 นาทีเนี่ยประมาณคืน2คืนได้เลยนะ ใช่ เอาเป็นว่าถ้า stronghold เปิดแล้วเดี๋ยวผมจะรีบทำแล้วกัน ทุกคนครับไหนๆก็มา way นี้แล้วใช่ไหมไหนๆก็มา way ที่จะอัพให้เต็มทุกอย่างแล้วผมว่าแคมป์ไฟทัน <laughs> ผมว่าแคมป์ไฟทันเดี๋ยวผมจะรีบอัพแคมป์ไฟนะครับให้เป็นเลเวล6แล้วพอเป็นเลเวล6ปุ๊บผมจะรีบไปช่วยเด็กเอาตามนี้เลยนะฮะตามนี้เลย เอาไม้มา โอเค โอ้ย คือเครื่องย่อยอันนี้เนี่ยมันใส่ได้หลายอย่างนะครับ แต่ลองใส่นี้ดูก่อน โอ้เพิ่มจิตหนึ่ง <laughs> เพิ่มจิตหนึ่ง แต่ว่าพวกเนื้อพวกนี้ก็ใส่ได้นะฮะเพิ่มเยอะเหมือนกันเอาเป็นว่าตอนนี้ต้องเข้า Stronghold ไปเคลียร์ใน Stronghold ให้เรียบร้อยแล้วก็ มาอัพแคมป์ไฟให้เต็ม แผนมีประมาณนี้เลยครับหลังจากอัพเต็มแล้วก็ไปช่วยเด็ก ทุกๆอย่างก็จะเรียบร้อยนั่นเอง ก็หวังว่าจะทันนะเอาเป็นว่าฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ทำได้ไม่ยากฮะเสร็จได้สบายสบายแต่ว่ามืดแล้วครับ เด็กคนสุดท้ายไปช่วยเด็กก่อนไหมหรือว่าเข้าสตองโฮก่อน แป๊บนึงนะ โอ้ตรงนี้ถ้าผมจะคราฟต้อง50 50อ๋อ เดี๋ยวไปช่วยเด็กก่อนนะฮะให้เรียบร้อยพอเรียบร้อยแล้วก็เข้าสตองโฮอย่างรวดเร็วนะฮะ โอเค โอ้ยจะทันไหมเนี่ยขอให้ทันเถอะ <laughs> อยู่ดีๆก็มาตึงช่วงท้ายซะงั้นไม่น่าเลย เอาละในช่วงเวลาตรงนี้ใกล้เช้าแล้ว ผมรีบวิ่งไปหาเด็กเลยแล้วกันทำเวลาคือระหว่างนี้ผมก็จะรีบวิ่งไปก่อนเลยนะครับถ้าผมเจอเหล็กข้างทางก็เดี๋ยวเก็บมาด้วย คือมันต้องเก็บฮะเก็บเยอะๆเลยอันนี้จำเป็นสุดๆเดี๋ยวไม่ทันเอา เด็กคนสุดท้ายอยู่นู่นโอเคแถวนี้มี ไม่มีที่กันเลยฮะ เอาแบบเสี่ยงๆหน่อยก็ได้อะ ถ้าเสี่ยงๆหน่อยก็ ยืนตรงนี้มีพวกลัทธิจะมาบุกอีก อ่ะตรงนี้ได้อยู่นะครับ ยืนแบบนี้แล้วก็ยิงปุ๊บโอเค เร่งเลยฮะเร่งเลยตอนนี้ มีเยอะด้วย โอเค เรียบร้อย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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้วรีบเลยรีบเลยโอ้ย โอ้ยไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้วเก็บครับเปิดไปก็ไม่เจอเหล็กนะฮะ <laughs> เปิดไปไม่เจอเหล็กขอฮิวหน่อยฮิวหน่อย โอเค ผมเจอเหล็กตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้ที่หนึ่งมา ผมน่าจะได้อีกคืนหนึ่งนะน่าจะได้อีกคืนหนึ่ง น่าจะทันอยู่น่าจะทันอยู่ เร่งเร่งได้เด็กแล้วได้เด็กแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมรีบหาเหล็กก่อน โอ้ลืมไปพวกลัทธิมาบุก โอ้ยไม่น่าจะทันนะไม่น่าจะทันเอาเป็นว่า เอาเท่าที่ได้แล้วกัน <laughs> เอาเท่าที่ได้แล้วกัน โอ้ยใจ ลัทธิบุกแคมป์อีกโอ้ยรีบรีบเก็บก่อนครับรีบเก็บก่อนพวกนี้ คือน่าจะทันน่าจะทันถ้าเร่งได้นะผมก็เร่งอยู่ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ได้เหล็กมาจำนวนเท่าไหร่เอ่ยใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แป๊บนึงนะดูเวลาก่อน เหล็ก46โอเคเหล็กทันครับเหล็กทันเหลือแค่ตัดต้นไม้นี่แหละ โอ้น่าจะเป๊ะเลยมั้งเนี่ย99ไปก่อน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 ไป ตองโฮก่อน เร่งเลยเร่งเลยต้องไปเอาเจมเขียวนะฮะพอได้เจมเขียวแล้วก็รีบตัดต้นไม้ ใช่ โอ้เรียบร้อยครับ วันที่ 99 ฮะใช้เวลา 80 กว่านาที จบเกมแล้วนะครับ ที่เห็นว่า cutscene ไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าผมปิด cutscene ไว้เนาะแต่ว่าเรียบร้อยแล้วฮะ ไม่ทันครับครับไม่ทันแต่ว่าช่วยเด็กได้ครบนะช่วยเด็กได้ครบใช่แล้วก็เป้าหมายตอนเริ่มต้นที่ผมตั้งเอาไว้ก็เรียบร้อยเอาละจริงๆก็จบได้แหละถ้าไม่ติดอืดในช่วงกลางนะ <laughs> แต่ว่าเรียบร้อยครับคืนที่ 99 จบเกมแล้วโอเคฮะทุกคนกับเงื่อนไขในคลิปนี้ใช้ขวานแค่เลเวล 1 เท่านั้นจบเกมสามารถทำได้ไหมทำได้ฮะไม่ได้ยากด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม